ท่านสื่อมวลชนที่เคารพ ครับ วันนี้คณะกรรมการกิจการพรรคก็ได้มีการประชุมกัน ต่อกรณีที่เมื่อวานนี้มีคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญ เมื่อวานก็ออกแถลงการไปแล้วฉบับหนึ่งแต่วันนี้ก็ได้ศึกษาคำวินิจฉัยโดยละเอียด แล้วก็มีความเห็น จึงมีการออกแถลงการเรื่องการโต้แย้ง คำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญ โดยจะมอบหมายให้ท่านโฆษกพรรคเป็นผู้อ่านให้ผู้สื่อข่าวฟังนะครับเชิญครับ
แถลงการณ์พรรคเพื่อไทย เรื่องโต้แย้งคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญ ตามที่ศาลรัฐธรรมนูญได้มีคำวินิจฉัย ให้ความเป็นรัฐมนตรีของนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรนายกรัฐมนตรี รวมถึงรัฐมนตรีที่เข้าร่วมประชุมคณะรัฐมนตรีเมื่อวันที่ หก กันยายน สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ที่มีมติเห็นชอบในการโอนย้ายนายถวิลเปลี่ยนศรีต้องสิ้นสุดลงเฉพาะตัวนั้น พรรคเพื่อไทยเห็นว่าคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญ ขัดต่อรัฐธรรมนูญและหลักการทางกฎหมายหลายประการดังนี้ หนึ่ง การกล่าวหาว่ารัฐมนตรีคนใดกระทำการอันต้องห้ามตามรัฐธรรมนูญมาตรา สองร้อยหกสิบแปด ประกอบมาตรา สองร้อยหกสิบหก ที่จะเป็นเหตุให้ความเป็นรัฐมนตรีต้องสิ้นสุดลงเฉพาะตัว ตามรัฐธรรมนูญมาตรา หนึ่งร้อยแปดสิบสอง วรรคหนึ่ง วงเล็บเจ็ด นั้นต้องมีการยื่นคำร้องกล่าวหารัฐมนตรี คนนั้นเป็นคนๆไป หรือถ้าเห็นว่าร่วมกันกระทำผิดก็ต้องกล่าวหาร่วมกัน มาในคำร้องด้วย เมื่อในคดีนี้ในคำร้องไม่มีการกล่าวหารัฐมนตรีคนอื่นๆว่าร่วมการกระทำการผิดอันต้องห้ามตามรัฐธรรมนูญด้วยแล้ว จึงถือว่ารัฐมนตรีเหล่านั้นเป็นบุคคลนอกคดี และไม่มีโอกาสต่อสู้คดีในศาล ดังนั้นศาลรัฐธรรมนูญจะวินิจฉัยให้รัฐมนตรีเหล่านั้นสิ้นสุดความเป็นรัฐมนตรีไม่ได้ ซึ่งต่างกับกรณีวินิจฉัยให้มีการยุบพรรคที่กฎหมาย บัญญัติให้อำนาจศาลรัฐธรรมนูญเพิกถอนสิทธิเลือกตั้งกรรมการบริหารพรรคทั้งหมดได้ สอง การวินิจฉัยให้ความเป็นรัฐมนตรีของรัฐมนตรีคนอื่นนอกเหนือจากนายกรัฐมนตรีสิ้นสุดลง โดยที่ไม่มีข้อกล่าวหา และไม่เปิดโอกาสให้รัฐมนตรีดังกล่าวได้เข้าสู่กระบวนการยุติธรรมของศาลนั้น เป็นการวินิจฉัยโดยไม่มีอำนาจ และนอกเหนืออำนาจ ขัดต่อสิทธิในกระบวนการยุติธรรมตามรัฐธรรมนูญของรัฐมนตรีเหล่านั้น ตามที่บัญญัติไว้ในรัฐธรรมนูญมาตรา สี่สิบ เพราะการสิ้นสุดความเป็นรัฐมนตรีเป็นเรื่องการกระทำเฉพาะบุคคล แม้รัฐมนตรีเหล่านั้นจะเข้าร่วมประชุมและมีมติ ก็ควรได้มีโอกาสในการชี้แจงข้อเท็จจริงและต่อสู้คดีด้วย การกระทำของศาลรัฐธรรมนูญจึงขัดต่อรัฐธรรมนูญ กฎหมาย ข้อกำหนดของศาลรัฐธรรมนูญและหลักยุติธรรมสากล นอกจากนี้คำวินิจฉัยยังมีปัญหาตามมาว่า กรณีรัฐมนตรีที่ได้ร่วมลงมติบางคนได้ถูกปรับเปลี่ยนโยกย้ายตำแหน่งแล้วในภายหลัง ความเป็นรัฐมนตรีของบุคคลเหล่านั้น ในตำแหน่งที่เกิดขึ้นในภายหลังย่อมจะไม่พ้นไปตามคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญ เพราะตำแหน่งเดิมได้หมดสิ้นไปแล้วมีการโปรดเกล้าใหม่ ถวายสัตย์ใหม่จึงเป็นเรื่องของคณะรัฐมนตรีต่างคณะ การทำหน้าที่ก็ต่างกรรมต่างวาระ สาม การที่ศาลรัฐธรรมนูญอาศัยผลของคำวินิจฉัยของศาลปกครองสูงสุด ที่วินิจฉัยว่าการโอนย้ายนายถวิลเปลี่ยนสีเป็นการใช้ดุลพินิจโดยมิชอบ จึงเป็นการกระทำโดยไม่ชอบโดยกฎหมาย มาวินิจฉัยในคดีนี้ ว่ากรณีดังกล่าวเป็นการใช้สถานะการเป็นนายกรัฐมนตรีเข้าไปก้าวก่ายแทรกแซงการแต่งตั้งข้าราชการนั้น เป็นการใช้และตีความกฎหมายที่คลาดเคลื่อน เพราะการจะถือว่าเป็นการก้าวก่ายแทรกแซงนั้นต้องเป็นเรื่องไม่มีอำนาจตามกฎหมาย ที่จะดำเนินการได้แล้วเข้าไปกระทำการนั้น แต่ข้อเท็จข้อเท็จจริงในคำพิพากษาศาลปกครองสูงสุด ให้เหตุผลไว้ชัดเจนว่านายกรัฐมนตรีมีอำนาจตามกฎหมายในการโอนย้ายแต่งตั้งข้าราชการได้การที่ศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยเช่นนี้จะทำให้เกิดปัญหาต่อการบริหารราชการแผ่นดินเพราะต่อไปจะมีการโอนย้ายข้าราชการ หากผู้ถูกโอนย้าย ผู้ถูกย้ายไม่พอใจก็จะอาศัยช่องทางยื่นให้ศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยเช่นกรณีนี้ ศาลรัฐธรรมนูญก็จะกลายเป็นเครื่องมือของฝ่ายการเมืองในที่สุดทั้งนี้ เรื่องดังกล่าวเป็นเรื่องที่อยู่ในอำนาจของศาลปกครองไม่ใช่ศาลรัฐธรรมนูญ สี่ การที่ศาลรัฐธรรมนูญอาศัยเหตุผลเรื่องกระบวนการโอนย้ายนายถวิลเปลี่ยนสีว่าเป็นการดำเนินการที่เร่งรีบ เพื่อเป็นเหตุผลในการวินิจฉัยว่า เป็นการใช้สถานะการเป็นนายกรัฐมนตรีเข้าไปก้าวก่ายแทรกแซงการแต่งตั้งข้าราชการนั้น เสมือนเป็นการแปลงเปลี่ยนแปลงผลของคำพิพากษาศาลปกครองสูงสุด เนื่องจากศาลปกครองสูงสุดได้มีคำพิพากษาไว้ชัดเจนว่า กระบวนการโอนนายถวิลเปลี่ยนสีได้ดำเนินการโดยถูกต้องตามขั้นตอนและวิธีการอันเป็นสาระสำคัญที่กฎหมายกำหนดไว้แล้ว ด้วยเหตุนี้ จึงมีการอ้างตุลาการศาลปกครองสูงสุดที่วินิจฉัยคดีเป็นพยาน แต่ศาลรัฐธรรมนูญกลับไม่อนุญาต โดยอ้างว่าคดีมีพยานหลักฐานเพียงพอแล้ว ห้า การที่นายกรัฐมนตรีหรือรัฐมนตรีมีอำนาจตามกฎหมายในการโอนย้ายแต่งตั้งข้าราชการถือเป็นข้อยกเว้นตามรัฐธรรมนูญมาตรา สองร้อยหกสิบแปด ที่นายกรัฐมนตรีหรือรัฐมนตรีสามารถกระทำการได้โดยไม่ถือเป็นการกระทำอันต้องห้ามตามรัฐธรรมนูญมาตรา สองร้อยหกสิบหก การที่ศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยว่า นายกรัฐมนตรีกระทำการ อันต้องห้ามเช่นนี้เท่ากับเป็น ข้อยกเว้นดังกล่าวไร้สภาพบังคับต่อไป และถือว่าศาลรัฐธรรมนูญกระทำการที่ขัดต่อรัฐธรรมนูญและหลักนิติธรรมเสียเอง กรณีข้อหกกรณีที่นายกรัฐมนตรีและคณะรัฐมนตรีใช้อำนาจตามกฎหมายในการโอนย้ายข้าราชการนั้น ได้ทำกันมาตลอดเพราะถือเป็นส่วนหนึ่งของการบริหารงานบุคคลภาครัฐ แม้หลายเรื่องมีการไปฟ้องร้องต่อศาลปกครองและศาลปกครองก็มีคำพิพากษาว่าการโอนย้ายดังกล่าวไม่ชอบด้วยกฎหมาย ก็เป็นเรื่องของกระบวนการทางการปกครองไม่เคยมีการยื่นให้ศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยเพราะรู้กันอยู่แล้วว่าเป็นการใช้อำนาจตามกฎหมายที่มีอยู่ไม่ใช่การก้าวก่ายแทรกแซง เช่นกรณีที่รัฐบาลนายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะเป็นนายกรัฐมนตรีได้มีการโอนย้ายนายพีรพลไกรทสาวิทและนายวงศักดิ์สวัสดิ์พาณิชย์คดีนี้จึงเป็นครั้งแรกที่ศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยและเป็นการดำเนินคดีและดำเนินการ กระบวนการพิจารณาซ้ำกับศาลปกครอง จึงเป็นที่น่าสงสัยว่ามีเหตุผลทางการเมืองเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยหรือไม่ เจ็ด มีข้อน่าสงสัยว่าเหตุใดนายสุเทพเทือกสุบรรณแกนนำกกปส และนายไพบูลย์นิติตะวันผู้ยื่นคำร้อง จึงได้กล่าวในหลายเวทีถึงความมั่นอกมั่นใจในผลของคำวินิจฉัยที่จะเกิดขึ้น รวมถึงนายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะที่ออกมาเรียกร้องให้นายกรัฐมนตรีตัดสินใจรับข้อเสนอของตนก่อนที่ศาลรัฐธรรมนูญจะวินิจฉัยคนพวกนี้แสดงออกเสมือนรู้ผลการวินิจฉัยล่วงหน้าว่าจะเป็นอย่างไร แปด พรรคเห็นว่ากระบวนการทั้งหมดที่เกิดขึ้น และส่งผลกระทบต่อการเมืองและบ้านเมืองในขณะนี้เป็นกระบวนการเดียวกัน เพื่อมุ่งหวังแย่งชิงอำนาจทางการเมืองโดยวิถีทางที่ไม่เป็นประชาธิปไตย นอกรัฐธรรมนูญ โดยมีการวางแผนอย่างเป็นขั้นตอนขั้นแรกใช้กลไกในสภา เมื่อไม่ได้ผลขั้นตอนต่อมาจึงใช้มวลชนกดดันนอกสภาชุมนุมขับไล่ใส่ร้ายป้ายสีต่างๆนานาแต่ก็ยังไม่บรรลุผล จึงอาศัยองค์กรในกระบวนการยุติธรรมและองค์กรอิสระบางองค์กรเป็นเครื่องมือ หากยังไม่ได้ผลก็จะมีการเคลื่อนไหวสร้างเงื่อนไขให้เกิดความรุนแรงเพื่อให้ทหารทำรัฐประหาร หรือร่วมกับทหารบางกลุ่มทำรัฐทำการรัฐประหาร โดยอาศัยประชาชนเป็นผู้ออกหน้ายึดหน่วยงานราชการต่างๆให้รัฐบาลไม่สามารถบริหารและสั่งราชการได้โดยมีทหารบางกลุ่มหนุนหลังเพื่อสุดท้ายจะได้อ้างว่าเป็นการปฏิวัติประชาชน หลังจากนั้นก็จะมีการเสนอตั้งนายกรัฐมนตรีและคณะรัฐมนตรีตามที่เตรียมการไว้ ซึ่งกระบวนการดังกล่าวจะทำให้เกิดหายนะต่อบ้านเมืองอย่างอย่างใหญ่หลวง เพราะจะมีประชาชนที่คัดค้านและไม่เห็นด้วยออกมาต่อต้านอย่างรุนแรงจนทำให้ประเทศไทย ไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป พรรคเพื่อไทยจึงขอเรียกร้องให้บุคคล และกลุ่มบุคคล ทั้งที่แสดงออกโดยเปิดเผยและที่แอบอยู่เบื้องหลังเพื่อหวังได้อำนาจการปกครองโดยวิถีทางนอกรัฐธรรมนูญ ได้สำนึกและเห็นแก่ความสงบเรียบร้อยของบ้านเมือง ความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชนคนไทยทั้งประเทศความสูญเสียทางด้านเศรษฐกิจและการลงทุนรวมถึงความเชื่อมั่นของประเทศในสายตา ของต่างชาติ ได้ยุติการกระทำและร่วมกันดำเนินการในการจัดการเลือกตั้ง ให้สำเร็จตามที่กำหนดไว้ เพื่อจะได้ซึ่งรัฐบาลที่มาจากความยินยอมของคนไทยทั้งประเทศไม่ใช่รัฐบาลของคนใดรู้กลุ่มใดโดยเป็นการเฉพาะ พรรคเพื่อไทย แปด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด นะครับนี่คือแถลงการณ์ของพรรคเพื่อไทยของคณะกรรมการกิจการพรรครวมถึงแกนนำพรรคนะครับพี่น้องสื่อมวลชนมีคำถามไหมครับเชิญครับ